ปลาร้า พันห่อด้วยใบคา ใบก็เหม็นคาวปลาคละคลุ้ง คือคนหมู่ไปหาคบเพื่อนพาลนา ได้แต่ร้ายร้ายฟุ้ง เฟื่องให้เสียพง ถอดความ ปลาร้า ห่อด้วยใบหญ้าคา ใบคาก็ย่อมพลอยเหม็นคาวปลาไปด้วยฉันใด คนทั้งหลายที่คบค้าสมาคมกับคนพาลก็ย่อมได้พบแต่เรื่องร้าย พลอยให้เสียหายถึงตระกูลคนดีไปด้วยฉันนั้น